คุณตาป่นพาชม อย่างที่พี่มี่บอกไปว่า เรา เป็นเจ้าของสระนี้เพราะไม่มีคน เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ตอนนี้กี่องศาไม่รู้แต่แดดร้อนมาก ให้นั่งรถไฟในโรงแรมด้วยนะคะ เขาทำเป็นกิมมิค
อันนี้เขาชื่อว่ากุ้งมังกรเจ็ดสี
มณีเจ็ดแสงหรือเปล่า
นะครับ เห็นไหม ลักษณะของเปลือกเขาเนี่ยจะมีหลาย ๆ สีนะก็สวยดีนะครับเขาเรียกว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีหรือว่ากุ้งมังกรเขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ
ปลากระรอกลายแดง
ปลากระรอกลายแดงนี่ตรงนี้
ตาโตจัง
แล้วก็เหมือนกระรอกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวริมทะเลกันนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ ดูดาว
ดูนก
<laughs> โอ้โห เราขึ้นมาตรงจุดไฮไลท์ที่เป็นจุดเขาเรียกว่า popular ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายนะคะ คือมุมนี้เลย
แล้วสระว่ายน้ำปิดกี่โมงครับ
คุณตาป่นพาชม ทำไมล่ะ หืม ว้าว เมื่ออยู่ริมทะเล หมาน้อยตัวหนึ่ง นั่งริมชายหาด มองซ้ายมองขวา
มองหน้ามองหลัง
ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน เจ้าหมาน้อย
ฟ้าใสมากครับ
ที่นี่จะมีห้องสัมมนาหลายห้องอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งชั้นล่างและชั้นบน เหมาะสำหรับการจัดอบรมและสัมมนามากๆสำหรับกลุ่มใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมมาพักที่นี่
เราบอกเขาเหรอเราอยู่โรงแรมอะไร
อยู่โรงแรม ก็บอกใคร ให้คนลุ้นไปก่อน
ก็ถือว่าเป็นโรงแรมใหญ่นะครับ ที่ อยู่ บริเวณหาดเจ้าหลาว
เย้ถึงแล้วห้องอาหารชื่อ Library
อ๋อ
เป็น ไรบุฟเฟ่
ชื่อเหมือนกันเอาเรามาเป็นคนแรกเลยครับ
เฉลยนิดนึง อย่างที่เราบอกไปว่าเรามาพักที่โรงแรมแซนดู โรงแรมระดับ 4 ดาวเลยนะคะ ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก แล้วก็ติดชายฝั่งทะเลด้วยนะคะ แล้วก็ขอรีวิวอาหารที่เราตักมานิดนึงค่ะ อาหารค่อนข้างหลากหลายมากทั้งไทยและเทศนะคะ
เนี่ย
วันนี้ ก้อยกับพี่มี่ก็เน้น
ว้าว
อาหารไทยก่อน <laughs> พวกข้าวผัดนะคะ แล้วก็กับข้าวต่างๆ พวกปลาเยอะเหมือนกัน ปลาชิ้นใหญ่มาก มาแล้ว
แต่รายอาหารนี่ประทับใจครับเพราะว่ามีทุกชนชาติเลยมีทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งนะครับติ่มซำ เป็นมุมไข่นะครับ เนาะก็ถือว่าประทับใจ
อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดโซนต่างๆของที่พักนะคะ แล้วก็ตรงห้องพักโซนนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Pool Access ด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน Pool Access อยู่ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นโซนให้เด็ก น้อยเล่นนะคะ จะเป็นห้องสวนสนุกเลย เอาไว้บริการสำหรับคนมีเด็กน้อยมาพักที่นี่นะคะ ก็เอาลูกมาเล่นได้ที่นี่ แล้วก็ โซนข้างหน้าตึกนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะคะ ตึกด้านหน้านะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างจะเป็น Pool Access นะคะ เห็นได้ว่าจะมีระเบียงออกมาเป็นสระว่ายน้ำเลยหน้าห้องนะคะ แล้วก็ส่วนชั้นที่ 2 3 4 จะเห็นได้ว่าวิวระเบียงมองเห็นทะเลข้างหน้าได้เลย ถือว่าเป็นที่พักที่ลงตัวเหมือนกันนะคะ ดูบรรยากาศ สระว่ายน้ำ อย่างที่พี่จิมมี่บอกไปนะคะว่า ที่นี่ Pool Access อาจจะแบบ ยังอาจจะต้องทำอะไรที่เป็นกิมมิค เพิ่มขึ้นเพื่อความลงตัวนะคะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วก็อาจจะเป็นโรงแรมที่เปิดมาได้สักพักนึงแล้วอะเนาะ อาจจะต้องมา renovate กันสักเล็กน้อย เพราะว่าสังเกตได้ว่าตรงหินตรงนั้นนะคะ อาจจะต้องแบบทำให้มันดู ดึงดูดสายตามากขึ้น สำหรับทางด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นเวทีสำหรับไว้จัด outing outdoor นะคะ จะเห็นได้ว่าเวทียิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะมีสนามหญ้าให้จัดกิจกรรมกันบริเวณนี้นะคะ ตามมาเลย ส่วนด้านโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ไว้สำหรับเล่นชิลๆ จิบค็อกเทลนะคะ ริมสระ แล้วก็มองไปเห็นวิวบรรยากาศทะเลของจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะบอกได้ว่าทะเลของจันทร์เนี่ยสวยไม่แพ้จังหวัดใดจริงๆนะคะ ครบเครื่อง เดี๋ยวเราเอาภาพ insert ไปใส่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในสระว่ายน้ำว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ว้าว สระว่ายน้ำที่นี่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็จะมีสระเล็กให้ เด็กเล็กเล่นด้วยนะคะ จะมีน้ำพุเบาๆ แล้วก็จะมีโซนอาบน้ำ แล้วก็โซนถัดไปก็จะเป็นพวกห้องอาหารนะคะ สามารถสั่งอาหารได้ตลอดเลย สำหรับใครที่อยากจะมาดินเนอร์ที่นี่นะคะ ห้องอาหารเขาเนี่ยจะปิด เวลาประมาณ 4 ทุ่ม แต่ส่วนค็อกเทลบาร์เนี่ยจะปิดประมาณ 5 ทุ่มนะคะ สามารถ walk in เข้ามาทานริมทะเลได้เลย แล้วก็โซนด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีฟิตเนสคอยให้บริการด้วยค่ะ เป็นห้องฟิตเนส โอ้บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ ก็จะถือโอกาสไปเดินริมทะเลแล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเอาภาพมาฝากกันค่ะ
คนดูทางบ้านถามว่าทำไมต้องหันมาเป็นแบบ
โอ้โห บริเวณด้าน ริมชายฝั่งนี่มันดีอย่างนี้นะคะแดดร้อนมาก ไปถ่ายรูปกันไหม
โอเค
เมย์ไม่ไปถ่ายรูปกันไหม
โอเคครับ แซนดูน
อ๋อ น่าจะเอาเสื่อปิกนิกมา
ริมหาดนะครับ แทบจะ ไม่มีคนเลย
น้องหมา ไปไหนครับ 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 ฮัลโหล อย่ากลัวพี่สิ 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 ไปไหนกัน
อ๋อเป็นทะเลที่ไม่มีคนเลยครับ
เออ เยี่ยมเลยครับ
เมื่อกี้หมามาทักหรือยัง
ทักแล้วน้องกลัว
กลัวเหรอ
น้องวิ่งหนี
อะไร เอาจะหมุนรอบตัวเองทำไมเล่า สวัสดีครับ
โอ้ แดดแรงมาก
วันนี้อากาศดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการ เดินทาง trip สั้นๆรอบนี้ก็คือ จันทบุรี
ค่ะ ถือว่าจังหวัดจันทร์นี่เขามีครบเครื่องเนาะที่นี่เพราะว่ามีทั้งทะเลน้ำตก แล้วก็มีของกินเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ ลาบหมู ลาบ ปลาหมึก
เออ <laughs> ทั้งไทยและเทศและก็อีสานนะคะ
อาหารก็สดนะครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะเมื่อเทียบกับ เมืองอื่นๆที่เราไปไม่ว่าจะเป็นหัวหินหรือพัทยาเนี่ยเข้าใจได้แหละ เพราะเขาเป็นเมืองใหญ่เนาะ ค่าครองชีพก็จะสูงตาม แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่า ไม่สูงเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าบรรยากาศยามค่ำคืนก็อาจจะสำหรับคนที่ชอบความ
ค่ะ
ตื่นเต้นหรือความท้าทายอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่ากลางคืนที่นี่ก็จะค่อนข้างเงียบๆหน่อย ถึงแม้เราจะอยู่ในโซนที่ มีรีสอร์ทที่พักเยอะก็ตาม
อืม
เนาะแต่ก็ยังถือว่าเบาบางเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่เป็นเมืองทะเลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามเราสองคนส่วนตัวเนาะก็ชอบเพราะความเป็นธรรมชาติแล้วก็
อืม
คนน้อยๆเงียบสงบดีเหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆเลยนะครับรถไม่ติดเลย
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ดีครับก็
ฟินเหมือนสระนี้เป็นของเรา
เอออย่างที่บอกเนอะสงสัยคนเขาน่าจะเดินทางไปต่อหรือไม่ก็กลับหรือไม่ก็ไปเที่ยวในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะย้อนศรเพราะเราไปเที่ยวในเมืองมาก่อน นอนในเมืองมาก่อนแล้วก็ออกมานอนนอกเมือง
สระนี้เป็นของเรา บุ้ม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  ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางสระของโรงแรมแห่งนี้นะคะ ไม่มีใครเลย อย่างที่พี่มี่บอกไปว่า เรา เป็นเจ้าของสระนี้ เพราะไม่มีคน เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ตอนนี้กี่องศาไม่รู้ แต่แดดร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตไปว่ายน้ำกันต่อนะคะ ว้าว และแล้ว ความฝันที่เราคิดว่าจะได้นั่งรถไฟ ปรากฏ มัวแต่เล่นน้ำและอดนั่งรถไฟ มีชายคนหนึ่ง กำลังเดินไปเดินไปตามราง เขาไม่รู้เลยว่ารถไฟจะมาหรือเปล่า ปูนปูน ปูนปูนจบข่าว
ขับรถ
จบข่าว อดนั่งค่ะ จบไป ที่นี่นะคะเขามีบริการ ให้นั่งรถไฟในโรงแรมด้วยนะคะ เขาทำเป็นกิมมิค น่ารักมากเลย